SMD ตอนนี้นี่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะ ขออนุญาตนะครับ
โอ้อวยอีกอะ อวยอีกอะ
เช็คสักครู่หนึ่ง
อ่ะ
เห็นหัวโพสต์มาว่าวันนี้นี่ ถ้า SMD ชนะเนี่ยจะเลี้ยงเบอร์ตองครับ ตรงนี้
หมายถึงจับสลากงานวัดเหรอ
ให้ผมพูดไหม
ที่
ที่
ล่ะ
นี่
จับเบอร์ได้เบอร์
ฉลากงานวัดแม่มึงอะนี่
เอ่อ ข้ามไปดีกว่าข้ามไปดีกว่าอืม
โอเค
โอ้โหต้องบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ใครที่อยู่ใกล้ๆนี่
ไอคนภาคคนนี้คือใครอะกูอยากเห็นหน้ามันเนี่ย
พูดถึงอาวุธหนักของฝั่งรถยนต์ติดไฟแนนซ์บ้างดีกว่าน้อยไมเคิลยังไงบ้าง
แหมถ้าเข้าวงในรับรองได้ปั้มรัดฟัดเหวี่ยงวัดเวทกันถ้าจังหวะที่รถถังหายใจดังๆหายใจลึกๆเนี่ยต้องบอกว่ามีขมคอกันบ้างแต่ต้องยอมรับเลยว่าอยู่ที่ลูกอื่นลูกทนแล้วว่ารถถังจะมีกี่ปอดมีหลายปอดก็หายใจนานหน่อยนะผมรับประกันเลยว่านัวเนียแน่นอน
ครับ ครับผมโอเค
siamaidai เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
ใช้ชีวิตในเมือง ต้องบอกว่าใช้ชีวิตแบบปกตินะยังไม่ได้
ดูชื่อไอปอนเนี่ยก็ถูกใจให้หน่อยได้ไหมให้น้องๆหน่อย ในไลน์เนี่ย
โดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับการ story หรือว่าการมองเห็น
ผมจะไปบอกน้องๆว่าคนดูเป็นคนกดถูกใจ
story สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเรื่องของการที่เขาอยู่กันแบบครอบครัวนี่ต้องบอกเลยว่าไม่แพ้กันแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าเขาจะยืนคุยกันอยู่ตลอดที่
อืม อืม
land นะครับ
เสียงคนภาคอีกคนมัน
เน้นตีครับเน้น
แล้วเราไปยุ่งอะไร
ตื่นนอนยังวะเนี่ย
community เน้นครอบครัว
กับครอบครัวเขาอะ <laughs> แล้วเขาไปยืนคุยกันแล้วเราไปยืนคุยอะไรกับเขาหรือเปล่า
เคยเห็นไงเคยเห็น ออกไปฟังครับ <laughs> ฟัง หา community ไปเรื่อยเลยครับผมก็ไปฟังเขาไปพูดอะไรกัน
<laughs>
หา community
เขาไป นะครับ
อ๋อก็คือไปเผือกเรื่องชาวบ้านว่างั้น
ถูกต้องครับผมเนาะอะไรที่ยุ่งได้เราก็จะยุ่งครับอะไรที่เรายุ่งไม่ได้เราก็จะหาทางยุ่งให้ได้อยู่ดี
<laughs>
นะครับ ไปฟังครับชอบฟังครับผม
เออ
<laughs>
โอ้โหนะก็แน่นอนครับเตเตอร์นี่ไวยิ่งกว่าเหยี่ยวข่าว
ได้ตำราจากการมองมาครับผมตำราจากต่างประเทศครับต่างประเทศนี่เขาจะมีผู้ชายคนหนึ่งครับผมสีแดงครับเขาจะเป็นคนที่
นี่จะพันไลค์แล้วขอหน่อยขอหน่อย
เวลารู้เรื่องอะไรในเมืองเนี่ยนะครับผมเนาะเขาต้องมีเขาอยู่ในเหตุการณ์หนึ่งในนั้นนะครับผมผู้ชายคนนั้นเขาผมสีแดงใส่
<laughs>
พี่ไก่
แว่นครับ
ภาพปีศาจไททัน
ยังบอกว่านิกกี้ปืน
เออ
บริลม
โหดท็
ลองเดาๆดูนะ
อปของ
เออใช่ไหมใส่
ว่าเป็นใคร
ไฟเอ็ม
นะครับขับนีออนด้วยขับนีออน
ไม่คุ้นเลยนะ รู้สึกว่าไม่คุ้นเลยนะเออไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลยนะแหม
<laughs>
อะไรนะครับอะไรนะ
แต่พูดชื่อขึ้นมานี่ต้องบอกว่าเสียวกระเป๋าตังค์ท่านจริงๆนะ
พี่ไก่ยัง
ของในตัวอาจจะหายได้ <laughs> ถ้าเผลอไปทักเขานั่นเองอืม
พี่ไก่เหรอวะ พี่ไก่ยังบอกว่านิกกี้ปืนโหดสุดทองของไฟเอ็มใช่เหรอนิกกี้นะ
ครับผม เอาโอเค นะครับพอถึงพูดถึงหลุยก่อนดีกว่านะครับผมหลุยนี่ต้องบอกเลยว่า
<laughs> อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่แต่อีกแล้ว <laughs> เน้นหน่อยเน้นหน่อยเน้นหน่อยนะครับ
เน้น
ของชอบ
<laughs>
หลุยนี่
ของชอบของชอบ
ต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่เป็นหลุยตระกูล X นะ รู้ไหมเพื่อน
ตระกูลไหนแล้ววะ
อันนี้ไม่ใช่มีตระกูลครับอันนี้หลุยอีกหลุยหนึ่ง
หลุย18 จอ
รู้ไหมหลุยไหน
เออลุยไหนครับอืม
หลุยซัวเรสครับ
โอ้โห
ดูอ่ะมึ
ทำไมฟันนำหน้าออกมาเลยอย่างนั้นว่างั้นเถอะ
งเล่นมุกกันได้
อืม
อ้าว
เนาะสองคน
นะครับนี่คือนักฟุตบอลนะครับผมพรีเมียร์ลีกครับที่เข้ามาเล่นกันใน ศึกสงครามนะครับผมไม่ใช่หลุยหัตถกรย้ายพิกุลนะไม่ใช่นะครับผมคนละคนนะครับหลุยข้างพี่ตะพี่มาลีไม่ใช่นะครับนี่คือหลุยซัวเรสครับซึ่งเราก็ได้ทำการซื้อตัวมามูลค่ามากกว่า30ล้านไม่ใช่ไทยนะดอลลาร์ด้วย
อ๋อ โห โอ้โห
แก่แล้วนะได้แค่สั่ง
โอ้ถ้าซื้อมาขนาดนั้นแข่งทำไมครับถ้ารวยขนาดนั้นอืม
ก็นั่นนะ อ้าวโอเคครับก็อีกหนึ่งคนครับผมที่น่าจับตามองครับผมเป็นคนที่ 3 ครับเขามีนามว่า
น้องผมยังผ่านมาเลยชิงเงินรางวัล 3,000 บาทอะ แข่ง 108 ทีมชิงเงินรางวัล 3,000 บาทอะ
SMD เสียไม่ได้โฮปี้ครับ
ซ้อมกันไปแล้วอะเสียไปซ้อมกันไปแล้วอะ
โฮปครับแหม
เกือบเดือนอะชิงเงินรางวัล 3,000 บาทอะ
ขอบคุณมากรอแก้อยู่
เออดีนะดีนะผมนั่งจ้องอยู่รอเลยเกริ่นมาขนาดนี้ต้องเอาแน่ๆเออดีนะผมยังทันอยู่แหม
อ้าวน้องโฮป
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณสำหรับหนึ่งมุก
ครับผมโฮปคนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นมืออาวุธที่ แม่นหนักแน่นนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับผมในเรื่องของวงไฟก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาหลุดตัวเดียวเนี่ยนะครับผมไม่เป็นปัญหาสามารถออกได้นะครับ3-1
<laughs> อืม
4-1ก็เคยเจอมาแล้วครับ เขารอดครับ
โอ้
เรารอด
เอาไม่อยู่เพราะว่าเขาสู้ชนะเหรอ
เขาอยู่ฝั่ง4คนครับฝั่ง1เละเลยครับโอ้โห
โอ้โห
ฝั่ง4คนก็มีโฮปครับผมมีหลุยครับมีปอนเอ็กมีลีโอครับผมเขาอยู่4คนครับเขาก็เลยสามารถสู้กับคนเดียวได้ครับ
<laughs> อืมดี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 ถือว่าน่าคบถือว่าน่าคบถือว่าเอาตัวรอดเป็น
ถือว่า ดีดีดี
ครับผมก็ต้องระวังด้วยเดี๋ยวซวยเดี๋ยวอะไรกันไป
อืมอืม อ่ะ อ๋อเอาแล้วพูดถึงหัวแก๊งหน่อยสิแก๊งหัวแก๊งนี่เขาดูแลดีแค่ไหนเนี่ยมาอยู่เนี่ย
บรรยากาศ สรรพคุณ
ก็ต้องบอกเลยว่าหัวหน้าแก๊งนี่นะครับผมของ
บรรยากาศเขาจะพาไปเยือนระวัง
SMD เนี่ยรวมถึงตัวผมเองด้วยนะผมก็ได้อยู่เสียไม่ได้นะครับแล้วก็ SMD ตอนนี้นี่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะขออนุญาตนะครับ
โอ้อวยอีกอะ อวยอีกอะ
เช็คสักครู่หนึ่ง
อ่ะ
เห็นหัวโพสต์มาว่าวันนี้นี่ถ้า SMD ชนะเนี่ยจะเลี้ยงเบอร์ตองครับ เนาะแต่ว่าไปหาเว้นเอาแล้วกันว่าเป็นเลี้ยงอะไรนะครับผมตรงนี้
นะ หมายถึงจับสลากจับสลากงานวัดเหรอ
ให้ผมพูดไหม
ที่
ที่
ล่ะ
นี่
จับเบอร์ได้เบอร์
ฉลาดงานวัดแม่มึงอะนี่
เอ่อ ข้ามไปดีกว่าข้ามไปดีกว่าอืม
โอเค
โอ้โหต้องบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ใครที่อยู่ใกล้ๆนี่สู้ขาดใจเลยดิ
ไอคนภาคคนนี้คือใครอะกูอยากเห็นหน้ามันอะ
สู้อยู่แล้วเขาไปหาเนี่ยไอ้หลุยเนี่ยข้างๆนี่เลย พี่ตาครับพี่ตาเนี่ยผมชนะแล้วเนี่ยพี่ให้เลยไหมเนี่ยนี่นะครับก็ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดไม่ได้ครับก็สปอนเซอร์นะครับผมจาก I have CPU ครับแล้วก็อย่าลืมครับผมทุกคนใครที่อยากเล่น Infestation นะครับผมหรือว่า WarZ นึกถึงวันวานนึกถึง WarZ ครับนะฮะก็ทางด้านของพี่โลนซ่าของเราครับพี่คิงโซเยอร์ก็บอกมาแล้วนะครับผมว่า 13-15 ตุลาคมนี้ครับเราทำการเปิด Open Beta ให้กันนะครับผม
โอเพนเบตา
อืมเบต้าเบต้าอืม
ขอบคุณมากแล้วก็ที่สำคัญครับขาดได้เลยครับสปอนเซอร์รายใหญ่ครับผมทางด้านของรุ่นใหญ่ของเรานะครับแม่แหม่มครับผมถ้าเกิดว่าเราได้เล่นมาเนี่ยนะครับผมแล้วเกิดว่ามีโอกาสเนาะทางด้านของทุกๆทีมนะได้มาจัดงานเขาเรียกว่าอะไรงานออฟไลน์นะครับก็จะมีแม่แหม่มกับพ่อตุลที่แจกก๋วยเตี๋ยวนะครับผมให้กับทางด้านของนักแข่งแล้วก็คนที่มางานออฟไลน์ในอนาคตด้วยกันนะครับยังไงก็ติดตามไว้นะครับ
<laughs>
ไอคนภาคอีกคนยังหัวเราะ
ผม
เออโอ้โหผมว่าพี่เปาน่าจะง้างแล้วนะอืม
ครับ ง้างนี่เลย
จะบอกว่าแม่งานนี่เงง้างแล้วนะอืมง้างปากด่าเองนี่แหละดูทรงละ
โอเคก็ซึ่งก่อนที่
ไอ้เหี้ยเนี่ย พูดไป
เออ
จะไปงานออฟไลน์นะน้าไมเคิลผมก็ต้องบอกน้าไมเคิลว่ามันจะมีรายการใหญ่
เรื่อยอ่ะ
อ่า
อีกรายการหนึ่ง นะที่
อวยจนอาย
เอ้ยมีด้วยเหรอ
รายการ มีโอ้นั่นรายการใหญ่เลยรายการนั้นเนี่ยจะมาแล้วเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยขอเวลาเดือนเดียวด้วยเขาบอกกันมานะครับรายการนี้ครับเป็นรายการยิ่งใหญ่ครับผมสุด
5,555
Big Match Award นะครับผมเป็นรายการ มวย ONE Champion นะครับผมในไทยรุ่น
พ่อ
โอ้โห
แฮปปี้เวทครับย้ำกันอีกครั้งนะรุ่นแฮปปี้เวท
<laughs>
นะครับระหว่างศึกช้างชนช้างครับ
เออ
ใช่
รถถังจิตเมืองนนท์ปะทะรถยนต์ติดไฟแนนซ์นะครับผมก็มารอดูกันได้เลย
อืม เออ
นะว่าวันนี้เขาจะ
อันนี้นี่ นี่นี่โปรโมทใหญ่เลยนะงานนี้เนี่ยได้ข่าวว่าพี่เปาที่เขาจะเป็นแม่งานจัดงานนี้ให้ด้วยนะไม่รู้ว่าจะได้จัดที่ไหนอะ
พ่อ
ครับ
เออแต่ถ้าได้จัดเนี่ยรับประกันเลยว่าคนดูเยอะแน่นอนนะ
ถูกต้องนะเยอะนี่คือมาดูมวย
อืม
มาดูศพกูเนี่ย
มาซ้ำเติมครับ <laughs> หยอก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 เพราะว่าคนเชียร์เยอะคนเชียร์เยอะนะแต่ละคนเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรถถังนี่กองเชียร์เขาเยอะอยู่แล้ว
ครับ
นะแล้วก็ทางฝั่งมาลีนี่ก็กองเชียร์ก็เยอะเหมือนกันครับอืมแต่กองด่ายิ่งเยอะกว่า
เหมือนกันนะมีเยอะนะ
แหม่มตุ่นสนับสนุนบะหมี่
โอ้ย
หยอกหยอก
แล้วใคร
เอา
หยอก
สนับสนุนหมูกรอบเหล้ายากับทีอาร์
นะครับ
เออ
เอ้ยเป็นไรเนี่ย
ครับ
ถ้าเวจีเข้าแชมป์เนี่ยก็โดนอย่างนี้เรื่อยๆนะเอาพูดตรงๆ
ขอบคุณครับ
<laughs> ถ้าทีมงานไม่เร่งเนี่ย
โอเคก็
เออ
ต้องบอกเลยว่างานจัดครั้งนี้เนี่ยนะครับผมมีเงินรางวัลมากกว่า10
ขาดอเวจีคนหนึ่งนะ
ล้านนะครับผมเป็น10 ล้านบาทจริงๆนะครับผมซึ่งทางด้าน
อ่า เอาก็แน่นอนก็ฝั่งละ5 ล้านเนี่ยเออรวมกันเป็น10 ล้านเนี่ยเออนี่มันก็ต้องเอามารวมกันอยู่แล้วนะเอามาคนละฝั่ง
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการต่อให้นะครับผมการออกไม้อาวุธก่อนแล้วกันอาวุธหนักนะครับผมทางด้านของฝั่งพี่รถถังจิตเมืองนนท์ครับจะเป็นทางด้านของหมัดเท้าเข่าศอกนะครับผมแล้วก็
เออ อ่า
ร่างกายที่ สมบุกสมบันแข็งแรงนะครับผมต่อยไม่เข้าไม่กระทบกระทั่งนะครับผมเนาะต่อยกี่ทีก็ไม่เข้า
เอาก็แน่นอน
นะครับนี่คือรถถัง
ใช่เพราะว่าฉายาเขานี่ฉายาเขา The Iron Man ไงมนุษย์เหล็กนะเออก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ The Iron Man เวลาออกมาก็ใส่หน้ากากไอรอนแมนก็บอกว่าแข็งทั่วแข็งทุกส่วนอาจจะดูข้างนอกนี่ดูเหมือนอ่อนนะแต่ข้างในนี่แข็งโป๊กอาจจะไม่มีซิกแพคเหมือนนักมวยทั่วๆไปอาจจะไม่แบบหุ่นไม่ฟิตเปรี๊ยะกล้ามไม่ชัดเจนนะแต่พอเข้าไปจับ เนื้อจับตัว
แน่นนะ
ดูเนื้อดูตัวเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแน่นทุกส่วนนะคือใครต่อยใครสาดอาวุธใส่เขานี่เขาจะนิ่งมาก แล้วก็มีการข่มขวัญคู่ต่อสู้อยู่ตลอดนะแต่เมื่อวานเนี่ย ดูการสัมภาษณ์ดูการท้าทายกันแล้วเนี่ย
ครับ
มาลีเหมือนจะกลัวนะเหมือนจะกลัวนะสู้ครึ่งตัวเขาเรียกว่าสู้ครึ่งตัวครึ่งหนึ่งก็จะสู้อีกครึ่งหนึ่งก็ขนลุกอยู่นะเออแต่เมื่อวานมีโชว์รอยสักอยู่นะโชว์รอยสักให้เขาดูอยู่นะ
<laughs> ครับผมเห็นบอกว่า
รถถังบอกว่า
ลายสักอยากเติมสีแดงเห็นพี่ตาเขาบอกไว้นะครับก็ต้องมาดูนะว่าสีเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบไหนนะครับผมจะเป็นสีแดงเหมือนสีช้างที่ติดอยู่ข้างหลังหรือจะเป็นสีเลือดของเขาเองนะครับผมตอนที่ติดหลังแทน
อืม อืม อืม
นะครับ ต้องรอดูเลยนะครับผม
<laughs> อืมใช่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 เดี๋ยวต้องรอดูกันนะเห็นเขาบอกว่าให้เวลาซ้อม1 เดือนเดี๋ยวรอดูว่า1 เดือนนี้จะไปเข้าค่ายซ้อมที่ไหนนะ เออ
ครับผมมา
นะก็
อาวุธหนักเดี๋ยวก่อน
มีอยู่ค่ายหนึ่งที่ผมแนะนำถ้าเกิดเขาอยู่แถวกรุงเทพเนี่ยแหมผมบอกว่ามีอยู่ค่ายหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะบอกว่าใกล้บ้านผมมากค่ายมวยเนี้ย
พีเคอ่ะ
อืมทีเด็ด99นะ
อ๋อทีเด็ด99
เนี่ยเดี๋ยวนี่ซูเปอร์บอลเขาจะต่อยใน ONE Championship นี่ไงไม่ใช่ซูเปอร์บอลบัญชาเมฆนะซูเปอร์บอลทีเด็ด99ไงรายการ ONE Championship นี่ไงเขามีจริงนะค่ายเนี้ยค่ายมวยเนี่ยเออ
อืม ครับผม ซุปเปอร์บอลที่จะเห็นเขาบอกว่าจะต่อยกับตะวันฉายใช่ไหมใช่คนเดียวกันไหม
ต้องบอกว่าครูปั้มครูปั้ม เออ ใช่ใช่เอ้ยคนละคนกันคนละคนกันอันนี้ซูเปอร์บอลอีกคนหนึ่งนะครับผมก็มียอดเหล็กเพชรที่ดังๆเหมือนกันทีเด็ด99นะครับผมรับประกันเลยว่าค่ายนี้เนี่ยการฟิตซ้อมถึงแน่นอนครูปั้มผู้ซ้อมเยอะ
อ่า ครับ
แน่นอนแน่นอนร่างกายดีร่างกายดีเข้าไปซ้อมนี่ต้องบอกว่าร่างกายฟิตเปรี๊ยะแน่นอน1 เดือนนี่รับรองแรงหายหมด
หายหมดนี่คือหายเพราะซ้อมเหรอครับ
หายเพราะไปเที่ยวนี่แหละไม่ได้ซ้อมตรงๆแล้วถ้าไปอยู่เนี่ย
<laughs> เออ
เออ
แล้วก็มาดูอาวุธการ พูดถึงอาวุธหนักของฝั่งรถยนต์ติดไฟแนนซ์บ้างดีกว่าน้อยไมเคิลยังไงบ้าง
เฮ้ย
มีไหม
มีเหรอ
มี
มีอาวุธหนักด้วยเหรอ
ดิอ้าวนี่แปลว่าไม่ได้ติดตามนะเนี่ย
เอ้ย
อาวุธหนักของ
เอาอาวุธหนักรถยนต์ติดไฟแนนซ์ยังไง
นะครับผมจะเป็นช่วงแขนครับนะฮะถ้าเกิดว่ามาอยู่ในช่วงของการตั้งการ์ดครับนะถ้าเกิดว่าการออกอาวุธเนี่ยนะครับผมจะเน้นคุกคีในวงในนะครับผมช่วงการเล่นเข่าหรือว่าการกดคอปั้มคอครับนะถ้าเกิดว่า
อืม
รถยนต์ติดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับผมกดคอเข้าวงในหารถถังได้เมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าฝั่งรถถังเนี่ยจะลำบากเมื่อนั้นเลยทันทีนะครับผม
อ่าเพราะว่าเขาจะใช้เข่าใช้ศอกแสบสับศอกว่างั้น
นะ ใช้แขนครับ รักแร้ของเขาเลยครับ
<laughs>
<laughs> รักแร้ที่เขาบอกกันว่าเป็นรักแร้คาร์บอนนะครับผมเป็นรักแร้ที่ต้องบอกเลยว่า
โอ้โห อ๋อเคลือบ
ไม่มีใคร
เคลือบคาร์บอนว่างั้นเถอะ
มีนะ เออ รุ่นนี้รุ่นหนักรุ่นเต็มครับ นะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคแหมถ้าเข้าวงในรับรองได้ปั้มรัดฟัดเหวี่ยงวัดเวทกันถ้าจังหวะที่รถถังหายใจดังๆหายใจลึกๆเนี่ยต้องบอกว่ามีขมคอกันบ้างแต่ต้องยอมรับเลยว่าอยู่ที่ลูกอื่นลูกทนแล้วว่ารถถังจะมีกี่ปอดมีหลายปอดก็หายใจนานหน่อยนะผมรับประกันเลยว่านัวเนียแน่นอน
ครับผม ครับ ครับผมโอเค นะครับก็พูดถึงการให้น้ำเนาะพูดถึงการพักยกของพี่ตะนะครับผมหรือว่ารถยนต์ติดไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะไม่ใช้น้ำนะครับ
เออก็ใช้อะไรใช้น้ำอะไร
เขา ปกตินักมวยใช่ไหมเวลาเขาพักยกเขาก็จะมีการให้น้ำมีการบ้วนปากบ้วนอะไรกันหรือว่ามีการแบบประคบอะไรกันนะทาวัสลีนนะแต่ว่า
อืม อืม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 
พักยกของพี่รถยนต์ติดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับผมเขาจะพักโดยการที่กินเฮบูบอยกับหมูกรอบครับผม
อืม อ๋อ โอ้โห เคี้ยวไปนี่ฟันยงฟันยางไม่ต้องใส่นะ
ไม่ต้องใส่
เอาไปใส่แทนฟันยางเลยรู้สึกว่าจะแข็งแข็งมากกว่าฟันยางอีกนะหมูกรอบของเขาเนี่ย
โอ้โหอันนี้ดูจริงนะเนี่ยถ้าอย่างงี้ <laughs> ดูจริงนี่นานี่นะครับผมก็เป็น
ดูจริงดูจริง
หมูกรอบของพี่ตะนะครับผมซึ่งอีกไม่นานครับก็กำลังวางแผนอยู่ว่าจะวางขายในร้านค้านะครับผมหรือว่าจัดใน
อืม
ร้านกับข้าวนะครับผมร้านอาหารของแม่แหม่มด้วยนะครับผมเสริมเข้าไปกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะก็จะมีแม่แหม่มขายก๋วยเตี๋ยวนะครับผมพ่อตุ่นเขาก็จะขายทางด้านของข้าวหมูกรอบ
อืม อืม อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะแต่ตอนนี้อเวจียังไงเอ่ยมีอัปเดตไหมนะก็รู้สึกว่ารอมานานสักพักหนึ่งละนะครับผมก็
อืม
คุณผู้ชมอาจจะบ่นนิดนึงว่าเริ่มออกทะเลแล้วก็แน่นอนครับเพราะว่าในเมื่อฝั่งมันยังไม่มีใครมารอเข้าเกมเลยเราก็ต้องออกทะเลไปก่อน
อืมถูกต้อง
ต้องยื้อเวลานิดนึงนะครับซึ่งSMD เนี่ยเขาก็มารออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเวจีเดี๋ยวต้องไปรอหลังเกมก่อนเอ้ยรอติดตามหลังบ้านก่อนนะว่ามาหรือยังนะนึกรู้สึกว่า แหมจะหายไปคนหนึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ไฟดับอะไรยังไงหรือเปล่า นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปพักก่อนไหมแล้วเดี๋ยวเขามาพร้อมเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่ง
ครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยว เราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์กูคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย